ภายในงานพระศุภกรณ์ สุภรตโน ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีวางพานธูปเทียนแพ และพานดอกไม้หน้ารูปหลวงพ่อทัตตชีโว เพื่อน้อมบูชาธรรม เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบสาม ปี พร้อมกันนี้ยังได้รับชมภาพประวัติการสร้างบารมีของหลวงพ่อผ่าน เอ็ม วี มณีจักรวาล จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญต่างๆดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม บูชาธรรมหลวงพ่อทัตตชีโว ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรทองยศ กัลยาณมิตรวาสนา คำวงศา กัลยาณมิตรซินดี้ กัลยาณมิตรสกอต วิทเกอร์ กัลยาณมิตรจอมศรีหลวงประเสริฐ พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรแพงศรี Michelle กัลยาณมิตรนิโคลัส กัลยาณมิตรอเล็กซานเดอร์ กัลยาณมิตรชอน จันทวงศ์ พิธีกล่าวคำถวายดอกไม้บูชาธรรมหลวงพ่อทัตตชีโว ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรศรีวิไลอัมคาและครอบครัว อุทิศส่วนกุศลให้กัลยาณมิตรเจมส์อัมคา พิธีกล่าวคำถวายบาตร สนับสนุนโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรศรีวิไล กัลยาณมิตรเจมส์อัมคา กัลยาณมิตรมาร์ค กัลยาณมิตรปิ่นแก้ว ศรีสุราช พิธีกล่าวคำถวายกองบุญบวชพระ สนับสนุนโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรมอน วงสัมพันธ์ และครอบครัว พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตร สนับสนุนโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรโทบี้ กัลยาณมิตรเมลานียัง พิธีกล่าวคำถวายกองทุนต้นสมบัติจักรพรรดิ ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรสุดา ปัญญาลา ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรสกอต กัลยาณมิตรซินดี้ วิทเกอร์ พร้อมกันนี้คณะประธาน และคณะเจ้าภาพได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วย ส่วนในภาคบ่ายพระมหาศักรินทร์ เสตชโย ได้บรรยายธรรมเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องค่ะ